นอกจากจะผ่อนถูกแล้วนะคะ ไมล์เนี่ยถูกกว่าน้อยกว่าค่างวดอีกนะคะ เบาะหลังเขาเนี่ยจะได้เป็นแบบ Ultra Seat นั่นเอง คือปรับการใช้งานได้มากถึง 4 โหมดเลยนะคะ ทั้งแบบว่าพับราบนะคะ หรือว่าจะพับจากด้านนี้ทั้งหมดก็ได้ เดี๋ยวยังไงมุก insert รูปให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าทั้ง 4 แบบเนี่ยมียังไงแล้วพับแบบไหนได้บ้าง คันนี้มุกกล้าการันตีความใหม่เอี่ยมเลยจริงๆคุณผู้ชมนะคะ เหมือนได้ออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับมุกอีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมบิ๊กคาร์ถนนกาญจนาภิเษกเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้นะคะมุกพารถตัว Honda City นะคะโฉมล่าสุดเลย และเป็นการ Minor Change เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กับ Honda City Hatchback นะคะ 1.0 Turbo SV นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยได้เป็นปี 2024 เลยคุณผู้ชมนะคะ ใหม่กริบๆบอกเลยว่าเรียกได้ว่าได้สภาพป้ายแดงเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้เขามีdetail ความสวยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่โซนด้านหน้าเลยคุณผู้ชมนะคะ โคมไฟหน้าสำหรับรุ่น SV รองท็อปเนี้ยจะได้เป็น projector lens แบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะได้เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมี Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็มาพร้อม Honda Sensing แบบเต็มระบบเลยนะคะ รวมไปถึงเปิดปิดสูงต่ำออโต้ก็มีมาให้เช่นกันนะคะ บริเวณเบ้าด้านล่างตรงนี้ สำหรับรุ่น SV นะคะจะเป็นเบ้าหลอกนะคุณผู้ชมจะไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะเขาจะมีแถบโครเมียมให้แบบนี้เลย แล้วก็มีดีไซน์แบบรังผึ้งนะคะอันนี้คือกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ของตัว Minor Change นะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เขาเปลี่ยนเพิ่มเติมมาคือตัวชายกันชนหน้าแบบนี้เนี่ยจะมีความเป็นเหมือนเขี้ยวๆประมาณนี้นะคะ ให้ดูมีความ ลุคดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัว City Minor Change ตัวรองท็อปนั่นเอง ทีนี้มาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างคุณผู้ชมคะด้านข้างนะคะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 15 นิ้วนะคะ รุ่นนี้เนาะซีรีส์ยางเนี่ยจะได้เป็น 18560R15 นะคะ แล้วก็ลายล้อแม็กเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นลายดีไซน์ใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ ดอกยางถือว่ายังลึกๆอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมยางดูโดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้ยาง Maxxis ปี 2024 นั่นเองนะคะ และแอบบอกตั้งแต่ตอนนี้เลยคุณผู้ชมนะคะว่าคันนี้ นอกจากจะผ่อนถูกแล้วนะคะ ไมล์เนี่ยถูกกว่าน้อยกว่าค่างวดอีกนะคะ เดี๋ยวพาไปฟังทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นดูรอบคันกันนะคะนี่ที่ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้มี Honda Lane Watch มาให้นะคุณผู้ชมค่ะนะคะ แต่ว่าอย่างที่มุกบอกว่าเขามี Honda Sensing แบบเต็มระบบเลยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีนะมุกว่า Honda Sensing ของตัว Honda เนี่ยค่อนข้างมีความเสถียรมากๆเลย ทีนี้ดูกันต่อนะคะ ขอบประตูนะคะคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะเพราะคันนี้เป็นตัวรถสีดำเนาะซึ่งจริงๆออกห้างป้ายแดงรู้สึกว่าดำมุกเนี่ยจะเพิ่มเงินอีกประมาณ 6,000 บาทนะคะ แล้วก็มือจับประตูนะคะรองรับกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน แผงประตูรุ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปคุณผู้ชมนี่นะคันนี้ได้ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูขอบยางนี่ อาร์คเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ กริบๆเลยคันนี้สภาพแบบว่าโอ้โหเหมือนป้ายแดงเลยดีกว่า นะคะ สภาพดูดีมากๆนะ ทีนี้ให้ดูกันต่อที่โซนประตูด้านหลังกันบ้างนะคะนี่ ประตูด้านหลังสวยงามดีนะคะ เนียบดีเนาะแต่จริงๆคันนี้ก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยยังไม่ได้เอาไปล้างนะคะคุณผู้ชมค่ะจริง ๆเขาเนี่ยจะดูดีแล้วก็จะดูใหม่กว่านี้อีกนะคะ นี่ ชื่อหยิบกันมารีวิวให้ดูนะคะ กันเรียวๆแบบนี้เลยนะสำหรับด้านท้ายกันบ้างนี่นะคะคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กก็คือตัว 5 ประตูเนาะซึ่งมองว่ามันจะดูมีความสปอร์ตมากกว่าตัวซีดานเล็กน้อยเลยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านบนมาพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin แบบนี้ รวมไปถึงมีสปอยเลอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นั่นเอง ไล่ลงมานะคะ โคมไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ LED Guide Lighting แบบนี้นะคะ แต่ว่าไฟเลี้ยวไฟถอยจะยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่ มาพร้อมแบชคำว่า City นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวเทอร์โบนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนนั่นเอง ก็จะมีแบชคำว่า VTEC Turbo นะคะ แบบนี้เลยเนาะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วเช่นกันนะ แล้วคันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังอีก 2 จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ตกแต่งเพิ่มเติมของตัว Minor Change คือตัวกันชนท้ายเนี่ยเขาจะมีความทำลายใหม่นั่นเองนะคะ ประตูฝาท้ายเป็นแบบดึงมืออย่างนี้นะคะ ซึ่งมันเบามากคุณผู้ชมนะคะ ผู้หญิงใช้คนเดียวนี่ก็คือเรียกได้ว่าชิลเลยนะน็อตคอฝากระโปรงหลังนะคะ ก็เรียบๆแบบนี้นะคะ นี่คันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แล้วการันตีว่าไมล์แท้แน่นอนนะคะถาดท้ายมีมาให้นะคะ รุ่นนี้เนาะแล้วก็นี่เห็นไหมจะเป็น City HB คือ Hatchback นะคะ แล้วก็เบาะหลังพับได้แบบ 40-60 นั่นเองนะคะ เปิดถาดท้ายขึ้นมา นี่นะคะ ชึบ รุ่นนี้นะคะมีถาดโฟมที่สามารถแบ่งวางของได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ นี่มีมาให้ของเดิมโรงงานแบบนี้เลยคุณผู้ชม ใหม่ๆกริบๆเลยนะ โอ้โห สวยสวย คันนี้นี่เรียกได้ว่า ประหยัดไปเป็นแสนนะคะ แต่ว่าเหมือนได้สภาพป้ายแดงไปขับเลยก็ว่าได้นะคะ ทีนี้ให้ดูที่โครงสร้างนะคะของโซนด้านหลังฝั่งขวากันบ้าง ชึบฮึบฮึบ นี่นะคะเดิมโรงงานแบบนี้ รอยคีบโรงงานนะคะ body โครงสร้างเดิมนะ แงะดูก็รู้เลยว่าตัวรถของเรานะคะ ไม่มีตัดต่อโครงสร้างแน่นอนของเดิมๆเลย นี่นะคะ เปิดขึ้นมาชึบ แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ วัสดุเดียวกันเนาะแล้วก็ปุ่มเปิ่มต่างๆเนี่ยยังอยู่เดิมๆแบบนี้นะคะ ได้กระจกเป็นแบบออโต้นะคะ one touch 1บานนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู นี่ อาร์คเดิมโรงงานจริงๆคุณผู้ชม body โครงสร้างเดิมสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะที่โซนห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ กับ Honda City 1.0 Turbo SV นะคะตัว Hatchback ว่าห้องเครื่องเขาจะหน้าตาเป็นประมาณไหนไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่โซนห้องเครื่องของ Honda City Hatchback เนาะตัว 1.0 Turbo SV นะคะรองท็อปคันนี้เนาะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนั่นเองนะคะ นี่เครื่องยนต์นะคะโอ้โหวางอุ้ยดูใหม่มากจริงคุณผู้ชมดูดินี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างเลยนะคะแอบบอกตรงนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูที่น็อตขอบฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะไม่เคยมีการขันเปลี่ยนใด ๆ เลยดิ นะคะพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างดูใหม่มาก marking color ยังอยู่ตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกจุดเลยเนาะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 1.0 ลิตรนะคะ 3 สูบ 12 วาล์วเนาะแล้วก็ทำงานก็คู่กับตัวเทอร์โบนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้านะคะ แรงบิด 173 นิวตันเมตรนะคะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยเคลมเอาไว้เลยนะคะว่า อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยคุณผู้ชมนะคะ โอ้บอกเลยว่ารุ่นนี้นะต่อให้เป็นเบนซินล้วนนะคะ ไม่ใช่ตัว HEV ก็ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันแน่นอนเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้ภายในเขาจะมีอะไรนะคะ มีฟังก์ชันอะไรซ่อนเพิ่มเติมหรือปรับเพิ่มเติมมาให้เราดูบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในของเจ้า Honda City Hatchback คันนี้กันนะคะ กับตัว 5 ประตู รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น SV คือตัวรองท็อปนะคะ เขาจะได้เบาะภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นวัสดุแบบหนังสังเคราะห์ผสมกับผ้าด้วยนะคุณผู้ชมเป็นเบาะสีดำเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีตัดลายเป็นสีครีมๆแบบนี้นะคะสำหรับเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับมือแมนนวลทั้ง 2ตำแหน่งคู่หน้าเลยนะคะ บริเวณด้านบนนะม่านบังแดดนะคะฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ได้มีกระจกมาให้นะคะ แต่ว่าฝั่งของผู้ขับขี่มีกระจกมาให้ 1 บานนั่นเองนะคะ ตรงกลางมีไฟส่องสว่างให้แบบนี้นะคะ เปิดใช้งานได้ตามปกติเลย แล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงแมนนวลเช่นกันนะคะความเป็นรองท็อปเนี่ยก็อาจจะมีออปชันที่ใกล้เคียงกับตัวท็อปบ้างนะคะ แต่ว่า บางออปชันเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ดูกันที่แดชบอร์ดด้านหน้านะคะสำหรับ Honda City นี้นะคะเป็น แดชบอร์ดด้านหน้าที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้เลยนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้ บริเวณนี้เนี่ยจะตกแต่งเป็นสี gloss black แบบนี้นะคุณผู้ชมรวมไปถึงกรอบช่องแอร์ของเขาก็เป็น gloss black เช่นกันแบบนี้เลยนะคะสำหรับจอนี่เขามีการปรับเปลี่ยนมาเพิ่มเติมแล้วนะคะ ได้จอเป็นแบบ Advanced Touch นั่นเองนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ คือ Advanced Touch เนี่ยก็จะมีความ touch แล้วเสถียรมากขึ้นนะคะ มากกว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็interface มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะสำหรับตัวจอเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แบบไร้สายด้วยนะนี่ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว เลื่อนลงมานะคะที่โซนแอร์กันบ้างนี่ โซนแอร์เป็นแบบปรับได้ตอนเดียวนะคะ จากตอนข้างหน้านะคะ แต่ว่ามีระบบ auto ให้เรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงมี Max Cool ให้ด้วยนะคะ เลื่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ จะเจอกับโซนนี่เป็นพอร์ต USB นะคะ 2 พอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็มี power outlet ให้อีก 1 จุด นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมมาคุณผู้ชมคือ มันจะมีความยาวมากยิ่งขึ้นสำหรับช่องวางของบริเวณนี้นะคะวางเหรียญวางเงินวางปากกาได้ ส่วนช่องวางแก้วเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่วางแก้วได้จากข้างหน้าอย่างนี้นะคะ2ตำแหน่งเนาะแล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นช่องเก็บของเหมือนกันนะมีความอเนกประสงค์เล็ก ๆนะคะคอนโซลกลางเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาที่ขับขี่หรือคนนั่งข้างเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าขามันจะแออัดจนเกินไปบุกว่ามันไม่นะคะ คือเขาทำได้ขนาดกำลังดีเลย แล้วก็หัวเกียร์เป็นแบบมาตรฐานนะคะ บริเวณนี้เนาะมี Econ Mode มาให้นะสำหรับสายที่แบบว่าประหยัดสุดๆอย่างนี้นะคะ ส่วนเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ CVT นะคะ มีเกียร์ S มาให้ด้วยนะคะ คล้ายๆแทนโหมดสปอร์ตนั่นเอง เบรกมือเนี่ยเป็นแบบหนึ่งมือ manual เช่นกันนะคะ แล้วก็มีช่องวางของนะ แล้วก็เนี่ยช่องเสียบอะไรพวกนี้มันสามารถวางของได้จริงๆคุณผู้ชม ส่วนตัว SV นะคะเขาจะมาพร้อมกับ กล่องเก็บของบริเวณนี้นะคะ หรือว่าที่พักแขนก็ได้เนาะแล้วแต่จะเรียกเป็นบุนุ่มนะคะ เปิดขึ้นมาเนี่ย นี่นะภายในช่องเขาเนี่ยไม่ได้มี USB เพิ่มเติมนะคุณผู้ชมแต่ว่าก็สามารถวางของได้พอประมาณนึงเลยนะคะอ่ะทีนี้ดูกันนะคะที่โซนตำแหน่งของผู้ขับขี่กันบ้างนะคะพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเส้นรอบวงหรือว่าองศาของมือจับเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะคะ มันไม่ได้บางไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้ ปุ่มด้านซ้ายนะคะ จะควบคุมพวกเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับแต่งหน้าจอมาตรวัดต่างๆนี่นะคะ วางสายรับสายสั่งการด้วยเสียงที่ปุ่มด้านซ้ายมือหมดเลย ส่วนปุ่มทางด้านขวามือจะเป็นในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้มี Honda Sensing มาให้เนาะแต่ว่า Adaptive เขาเนี่ยจะไม่ได้ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวก้านพวงมาลัยสามารถปรับได้จากคันโยกบริเวณนี้นะ รุ่น SV ไม่มี Paddle Shift มาให้นะคะ นี่แต่ว่าเป็นรุ่นที่บอกเลยว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานมากคุณผู้ชมใช้งานง่ายราคาดีด้วยนะคะ ดีมากๆโดยเฉพาะตอนซื้อมือสองเดี๋ยวให้ดูหน้าจอมาตรวัดต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะหน้าจอมาตรวัดเขาจะแบ่งเป็นสองแบบแบบนี้นะคะ ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นแบบเข็มนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลเล็กๆนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นปี 2024 ไมล์อยู่ที่ 5,578 กิโลเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะคะโอ้โห บอกเลยว่าไมล์น้อยมากจริงๆคุณผู้ชมนะคะขับเฉลี่ยแล้วดูสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่โซนตอนหลังบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้ตอนหลังเขาเนี่ยจะนั่งสบายแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่โซนตอนหลังนะคะของ Honda City Hatchback ตัว 5 ประตูคันนี้กันคุณผู้ชมค่ะสำหรับตัว Hatchback 5 ประตูนะคะ กว้างกว่าที่คิดนะเนี่ย คือสามารถเนี่ย legroom คือนั่งยืดขาแบบนี้ได้ชิวๆเลยนะคะ headroom ก็เหลือกำปั้นกว่าๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยตัวเบาะโดยสารเนี่ยก็ถือว่าสภาพดูใหม่มากๆนะคะ 95%แน่นอน ตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยสามารถแบ่งพับได้เป็น 60 แล้วก็ 40 นั่นเอง ซึ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับตัว 5 ประตูรุ่นนี้นะคะ ก็คือเบาะหลังเขาเนี่ยจะได้เป็นแบบ Ultra Seat นั่นเอง คือปรับการใช้งานได้มากถึง 4 โหมดเลยนะคะ ทั้งแบบว่าพับราบนะคะ หรือว่าจะพับจากด้านนี้ทั้งหมดก็ได้ เดี๋ยวยังไงมุก insert รูปให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าทั้ง 4 แบบเนี่ยมียังไงแล้วพับแบบไหนได้บ้าง ถึงบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ในหลาย ๆ มิติคุณผู้ชม จะใช้คนเดียวก็ได้ ใช้ 2 คนก็ได้ หรือว่าใช้เดินทางในครอบครัวนะคะสัก 3-4 คนเนี่ยว่าสามารถโดยสารไปได้แบบสบายอกสบายใจเลย ไม่ได้รู้สึกว่าแออัดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันตอนหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากนะคะแอร์ก็เป็นแอร์ตอนเดียวเนาะแต่ว่าพอมานั่งตอนหลังนะรู้สึกว่าแอร์จากตอนหน้า อันนี้คือมุกเปิดแค่ 2 ขีดเองนะคุณผู้ชม แต่ว่าแอร์มาถึงตอนหลังเลยนะคะ เพราะว่าเขาปรับโครงสร้างอะไรเนี่ยมาให้อากาศมัน flow ได้ทั่วถึงอยู่แล้วนะคะ ส่วนบริเวณของตัวคอนโซลตรงกลางตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีช่องเก็บของมาให้นะคะ แบบนี้เนาะ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ ไม่ได้มีพอร์ต USB เพิ่มเติมนะคะ ส่วนใครที่เอ้าแล้วจะวางแก้วยังไง นี่ ถ้าวางแก้วคือบริเวณที่แผงประตูได้เลยนะคะ สามารถวางแก้วได้ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะ ในโซนช่วงล่างกันบ้างคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้หน้าตาช่วงล่างเขาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ช่วงล่างนะคะของ Honda City Hatchback คันนี้กันเนาะกับปี 2024 ที่ไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้ได้เป็นปลายท่อเดี่ยวๆออกด้านฝั่งขวามือแบบนี้คุณผู้ชม แล้วดูการเก็บงานถือว่าเรียบร้อยดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะ หลักพันโลเท่านั้นนะคะเนี่ยโช้คแห้งๆสนิทแบบนี้เลย Marking Color เนี่ยน็อตตรงๆจากเดิมๆโรงงานเลยนะคุณผู้ชม ช่วงล่างด้านหลังเขาจะเป็นแบบ torsion beam นะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ได้ดิสเบรกเฉพาะล้อคู่หน้านั่นเองนะคะ ดูนี่ความท่อเทอร์นะ คันนี้มุกกล้าการันตีความใหม่เอี่ยมเลยจริงๆ คุณผู้ชมนะคะ เหมือนได้ออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ นี่ตอนคุณรับรถป้ายแดงนะยังไม่มีการยกขึ้นหอยให้ดูช่วงล่างแบบนี้เลยดีกว่านะคะนี่นะสภาพช่วงล่างคันนี้ถือว่าดูดีแล้วก็ดูใหม่มากๆเลย ช่วงล่างด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าอย่างที่มุกบอกนะคะ การเก็บงานเนี่ยมียาวมาถึงบริเวณตัวชายกันชนด้านล่างเลยนะคะ เรียกได้ว่าใหม่กริบจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปทดลองขับกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้สมรรถนะการขับขี่เขาจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะมา test ride นะคะ เจ้า Honda City Hatchback ตัว 1.0 Turbo SV คันนี้กันนะคะ กับเครื่องยนต์สันดาปนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง ซึ่งจริงๆ รุ่นย่อยของเขาสำหรับรุ่นนี้ตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยมีตัว EHEV เข้ามาด้วยนะคะ เพิ่มเติมเนาะแต่มุกว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่ได้ชอบ feeling ของพวกรถไฮบริดเท่าไหร่นะคะ หรือว่าคิดในระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่อยากจะต้องดูแลทั้ง 2 ระบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นรถสันดาปหรือว่ารถเบนซินล้วนเนี่ยก็เรียกได้ว่าถือเป็นตัวเลือกแล้วก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยสำหรับน้ำหนักพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รถกำลังเยอะเนาะอาจจะทดลองเรื่องของความเร็วความแรงเนี่ยยังไม่ได้นะคะ น้ำหนักพวงมาลัยของคันนี้เนี่ยก็ถือว่า setting ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม คือมันเป็นรถ B segment ที่น้ำหนักพวงมาลัย มีน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าบางรุ่นที่เป็น Eco Car หรือ B segment บางรุ่นอาจจะมีความรู้สึกที่เบาหวิวเกินไป เพราะฉะนั้นคนที่รู้สึกว่าไม่ชอบ feeling ประมาณนั้นเนี่ยมุกว่ารุ่นเนี้ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เลย คือน้ำหนักเขาจะมีความหนักกว่าพวกรถ Eco Car จัดๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักจนถึงพวกแบบว่ารถใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะมุกว่าน้ำหนักใกล้เคียงใกล้ๆเคียงกับตัวพวก compact car เลยนะคะทำให้เวลาที่เราขับขี่เนี่ยค่อนข้างรู้สึกสบายใจแล้วก็มั่นคงนะคะ ระยะฟรี มีเล็กน้อยนะ ซึ่งมุกว่าการที่พวงมาลัยรถมีระยะฟรีบ้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะสำหรับมุกรู้สึกว่าขับทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยมันผ่อนคลายมัน relax มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าพวงมาลัยคมจัดๆเนี่ยน่าจะเหมาะกับพวกรถที่เป็น feeling ความสปอร์ตความปูดปาร์ตอะไรอย่างเงี้ยคือเร่งแซงคือมาเลยนะคะแต่อันนี้เป็นเหมือนรถค่อนข้างที่จะมีความอเนกประสงค์เยอะเนาะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันให้มีระยะฟรีสักหน่อยเนี่ยมุกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะเป็นโฉม minor change แล้วนะคะสำหรับรุ่นรองท็อป SV เนี่ยก็คือมี Honda Sensing มาให้แบบเต็มระบบเลยนะคะ รวมไปถึงตัว Adaptive Cruise Control คันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะคะ แต่สำหรับ Honda City รุ่นนี้นะคะ Adaptive Cruise Control เขาเนี่ยจะไม่ได้ทำความเร็วจนถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ อยู่ที่ราวๆประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยระบบก็จะทำการตัดให้แล้วนั่นเองนะคะ รู้สึกว่าถ้าจะจุดหยุดนิ่งต้องเป็นพวกตัว EHEV ไปเลยคุณผู้ชม แต่ว่าราคาเขาก็จะแรงกว่านี้ไง แล้วคันนี้คุณผู้ชมดูดิ ไมล์ก็น้อยนะคะ สภาพโดยรวมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูมาถึงตอนนี้คือใกล้จะปิดคลิปแล้ว น่าจะเห็นมาพร้อมกันแล้วว่าเฮ้ยคันนี้มันใหม่จริงๆคุณผู้ชมแล้วก็ไมล์น้อยมากนะคะ และบอกตรงนี้เลยว่าคันนี้ไมล์น้อยกว่าค่างวดอีกนะคะ ค่างวดว่าผ่อนถูกแล้ว แต่ไมล์น้อยกว่านั้นอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังราคาค่างวดกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ ว่าตอนนี้เจ้าคันนี้เนี่ยที่ถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนแต่ได้สเปคขนาดนี้จะตั้งขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ไปกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะจบไปแล้วนะคะ กับรีวิวตัวเต็มของ Honda City Hatchback 1.0 Turbo SV ปี 2024 ตัว Minor Change คันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาของห้างป้ายแดงเนี่ยสูงถึง 679,000 บาทเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้สเปคแบบนี้นะที่เหมือนน้องๆป้ายแดงเลย แต่หั่นราคาออกไปมากกว่า150,000เลยนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 529,000 บาทนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 8,841 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วท่านใดที่สนใจนะคะ ออกรถกับมุกวันนี้เนี่ยรับสิทธิ์ขับฟรีไปด้วยเลย 90 วันนะคะ ยังไม่พอนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษที่บิ๊กคาร์เริ่มต้นแค่ 1.89% เท่านั้นเองนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็น่าจับจองเป็นเจ้าของสุดๆเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยมุกก็ยังมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะคะ แล้วก็อะไหล่กว่า 200 รายการ นานสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรแถมให้คุณฟรีด้วยนะคะ และยังมีบริการขัดสีเคลือบแก้วด้วยนะคะแถมฟรีอีก 2 ครั้งเลยสำหรับลูกค้ากรุงเทพนะคะ ปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยมุกก็มีบริการจัดส่งฟรีนะคะ ด้วยรถสไลด์ 300 กิโลเมตรแรก กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละแค่ 25 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนดูแล้วนะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ย คอมเมนต์บอกมุกเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และฝากพี่ๆทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มุกแล้วก็ช่อง BIGCAR Channel หน่อยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามุกจะหยิบเอาคันไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกสำหรับวันนี้มุกขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com